มาไอสัตว์ไหนๆก็มีดราม่าแล้วกูขอเข้าร่วมวงด้วยนะ ถ้าถามว่าตลอดเวลาที่ผมหลังจากลงคลิปสุดท้ายไปเนี่ย ผมหายไปไหนก็ นั่นแหละฮะ ตามภาพเลย แล้ววันนี้คุณก็รู้นี่ว่ามันมีดราม่าใหญ่อีกหนึ่งดราม่าเลยก็ว่าได้ นั่นก็คือ Genshin Impact 1 Year Anniversary หรือวันครบรอบ 1 ปี Genshin Impact ที่หลายคนเนี่ย เรียกว่าไม่พอใจเลยแหละ รวมถึงกูด้วยนะ คือกูถามหน่อยเหอะ1 ปีมึงมีแจกแค่นี้จริงๆเหรอ ฮะ กูถามหน่อยเหอะ แค่นี้ มันจะไปพอได้ไงสำหรับ1ปี มันไม่ต่างจาก patch ธรรมดาเลยนะนั่นน่ะ คือตั้งแต่เริ่ม 2.1 เนี่ย มันก็บงๆมาแต่ไกลนะ คือ patch เนี้ย มี 2 อย่างที่ดีก็คือตัวไรเดนและกิจกรรมล่าสุดอย่างบูเชส คือส่วนตัวนะ patch เนี้ยคือไรเดนแม่งแบกหลังหักอะไอ้เหี้ย แม้ว่าจะมีดราม่าเกี่ยวกับตัวของเนื้อเรื่องนางบ้าง แต่ว่าถ้าให้พูดตรงๆเลยก็คือศักยภาพโดยรวมของนางคือ ที่สุดของ 2.1 แล้ว ย้ำว่าที่ของ 2.1 อะนะ เพราะนอกจากนางแล้วไม่มีตัวเหี้ยอะไรดีเลย ตั้งแต่ซาระที่ถอยไปข้างหน้าแล้วเนี่ย และ Copium กับอาวุธ 5 ดาวที่กากที่สุดเท่าที่เคยมีมา กากกว่าอาวุธ 3 ดาวด้วยซ้ำ คือความจริงหมีมันออกลายตั้งแต่ 2.0 ช่วงท้ายนะ ก็คือช่วงของโยอิมิยะ ที่ มึงทำเหี้ยอะไรของมึงลงไปเนี่ย และพอมาเป็น patch เนี้ยมันกลายเป็น patch ที่บ้งที่สุดของ Genshin Impact เลยก็ว่าได้นะ คือของแจก1ปีคือมึงน้อยมาก คือไอคือ แม่งมีไอที่สุ่มลุง10 เม็ดใช่ไหม แค่นั้น 80,000 โมราซึ่งพูดตามตรงเลย 80,000 โมราไม่พอ เวลาอัพอะช่วงท้ายๆมันจะประมาณแสนอัพทั้งนั้นอะ และรวมไปถึงสมุดอัพเวล8อัน เชี่ย8อัน พอไหมเนี่ยไอ้เหี้ยอันนี้นะ ฟาร์มเองไม่ยังได้เยอะกว่าไอ้เหี้ย โอ้โหมึงแบบโคตรงกอะไอ้สัตว์ และผมขอบอกครับว่าถ้ามีคนบอกว่าเฮ้ยมึงหิวจะมาสัตว์คิดจะได้คลิปจะเอาสองเนี่ยเหรอไม่กูแค่ต้องการอะไรก็ได้ที่บ่งบอกถึงความเป็น1ปีของเกม อย่างเช่น skin ครบรอบ1ปี ปีกครบรอบ1ปี หรือง่ายสุดเลยก็คือ name card ครบรอบ1ปี แค่ name card โง่ๆมึงยังทำไม่ได้อย่างเงี้ยกูค่อนข้างปลงเลยสัตว์เลย และที่ยิ่งปลงยิ่งกว่าเลยก็คือมันดราม่าหนักชิบหายด้วย มันเริ่มใช้บอทแบนคนใน Discord ที่เรียกร้อง มันเริ่มมีการ review bomb ซึ่งตอนนี้ จากคะแนน Genshin Impact ใน Play Store อยู่ที่ 4 จุดเท่าไหร่ก็ไม่รู้อะตอนนี้เหลือ 2.4 คิดเอาเองกัน ว่าดราม่ามันหนักขนาดไหน และที่ผมต้องออกมาพูดอย่างเงี้ยก็เพราะว่าผมก็เหมือนพวกคุณแหละครับ อัดอั้นมาตั้งแต่โยอิมิยะ จนถึงตอนเนี้ยได้เวลาเขาเรียกว่าไงวะ มันเริ่มได้เวลาปลดปล่อยแล้วไอ้เหี้ยมาแบบปล่อยขั้นสุดตอนนี้เนี่ยแหละไอ้สัตว์และถ้ากูเห็นคนมาด่ากูนะเฮ้ยเหี้ยมึงทำแบบนี้มึงเกาะกระแสเปล่าวะเอ้ยขอบอกหน่อยนะครับว่า กูอะ คือไม่ใช่ว่ามาเกาะกระแสนะ มันมาจากคนเล่นจริง ๆ เลยเว้ย กูเนี่ยคนเล่นคนหนึ่งเนี่ยไอ้สัตว์ คือผมเสียดายกิจกรรมล่าสุดอย่าง Moon Chase มากเลยเว้ย ซึ่งเขาทำออกมาแบบ fan service สัสๆอะคือเรียกได้ว่าทำออกมาได้ยอดเยี่ยมอะแต่ ไอ้วันเหี้ยเนี่ย วันครบรอบ1 ปีเนี่ย มันทำทุกอย่างพังหมดเลยเว้ย ทุกอย่างจริง ๆ ประสบการณ์ที่กูได้มามันทำให้มันพังหมดเลยอะ Moon Chase มันก็พังตามไปด้วยอะ และรวมไปถึงออเคสตราที่จะ ไม่รู้เหมือนกันว่าจะเป็นคลิปหรือที่อะไร ที่จะลงในวันที่ 3 ซึ่งแม่งเป็นวันเกิดกูด้วย และประกาศ Live Patch 2.2 ผมไม่รู้มันจะโดนถล่มมากขนาดไหน แต่ที่แน่ ๆ ผมว่าน่าจะเยอะมากเลยแหละ โอเคสรุปโดยรวมฮงไคเอ้ยไม่ใช่ <laughs> เฮียกูเมาแล้วไอ้สัตว์ จะตี 1แล้ว ไอ้เหี้ยสงสัยหลอนนะกูวีเยอะไป อ่ะ สรุป Genshin Impact One Year Anniversary กูให้ 3 คำควยเฮียอัปยศ ขอบคุณมากครับไอ้สัตว์ กับ 1 ปีที่ผ่านมา กับ artifact เกลือๆขอบคุณมากครับไอ้เวรเอ้ย โอเค เข้าสู่ช่วงท้ายคลิป ถามว่าด่าหนักขนาดนี้ ผมยังจะเล่น Genshin Impact หรือเปล่าคำตอบก็คือยังเล่นอยู่ครับ เพราะว่าผมค่อนข้างที่จะผูกพันกับเกมเหี้ยนี่ซะแล้วสิ แม้ว่ากูจะด่าขนาดไหนสุดท้ายก็รักเกมนี้อยู่ดี แต่ถ้ามีตัวเลือกใหม่นอกจาก Genshin แล้ว ผมก็อาจจะออกจาก Genshin ก็ได้ ส่วน RoV Patch 4.0 เนี่ย ถ้าถามว่าจะมาตอนไหน ผมบอกไม่ได้ครับผม แต่ที่แน่ๆไม่ใช่อาทิตย์นี้แน่นอน แต่ผมจะบอก First Impression เลยว่า GM แม่งทำเกมพังแค่นั้นแหละ เดี๋ยวผมจะไปบอกเพิ่มเติมทีเดียวในรีวิวคลิป RoV แล้วกัน นะ แล้วก็รอกันด้วยนะ แต่ไม่รู้นะว่าจะลงตอนไหน <laughs> เพราะว่าตอนนี้footage แล้วรวมไปถึง performance เกมแม่งอยู่ในระดับส้นตีนนะไอ้เหี้ยกูอัดไม่ได้เลย สำหรับวันนี้มีแค่นี้แหละ บ๊ายบายสัตว์